เอาละครับสวัสดีเพื่อนที่น่ารักนะครับมาอยู่ผมแบงค์กับเกม เอ็น เอฟ ที Coin To Fish กันอีกแล้วเนาะก่อนอื่นเลยคลิปนี้ไม่ได้เป็นการแนะนำเพื่อนๆลงทุน คิดวิเคราะห์แยกแยะไต่ตองการโอเคนะครับผมผมจะมาอัปเดตเกม Coin To Fish นะครับคลิปอื่นๆที่ผมทำ Coin To Fish ผมอยากให้เพื่อนล้างมันไปให้หมดนะครับใครที่มาดูคลิปนี้คลิปแรกแล้วอยากจะลงทุนเกมนี้ก็ฟังคลิปนี้เป็นคลิปแรกแล้วกันนะเพราะว่าคลิปหลังๆเออคลิปก่อนหน้านั้นนะครับมันมีเหตุการณ์ที่เปลี่ยนสัญญาณเหรียญนะครับอัปเดตหน้าเว็บไซต์ใหม่ก็โลโลมันทิ้งไปนะเอาคลิปนี้เป็นคลิปแรกสำหรับเพื่อนๆที่อยากลงทุนงบน้อยๆนะครับก่อนอื่นเลยนะครับผมอันดับแรกนะเกมนี้นะครับเล่นฟรีไม่ได้เพื่อนๆต้องมี เอ็น เอฟ ที ที่เป็นปลานะครับตอนนี้ปลาผมมี หนึ่ง ตัวกับหอย สาม ตัวนะครับที่ผมเคยวางแผนไว้ว่าจะทำฟาร์มปลานะครับผมก็ไม่ได้เอ่อตามแผนนะเพราะว่ามันมีเกมเยอะนะครับเพื่อนๆก็น่าจะรู้ว่าผมเล่นหลายเกมมากนะก็เกมนี้ก็เลยกลับมาให้อาหารอีกครั้งหนึ่งนะครับในรอบอาทิตย์หนึ่งเลยนะครับเพราะว่าผมไม่ได้อาหารให้อาหารมันเลยประมาณ สาม วันนะครับที่ไม่ให้แบบว่าไม่ให้เลยนะครับลืมมันทิ้งเออทิ้งมันอะไรอย่างเงี้ยแต่ตอนนี้ผมก็กลับมาให้อาหารแล้วก็ก็รายได้ตอนนี้ก็ถือว่าโอเคนะครับในส่วนของผมนะอ่ะเดี๋ยวผมจะมาอัปเดตในเรื่องของราคารายได้เออราคาของตัว Coin to Fish นะครับไอ้ Coin to Fish นะครับเข้าเอ่อ Coin Market Cap ทุกที่เราจะดูใน PooCoin ไงแต่ทีนี้มันเข้ามาแล้วนะครับใช้โลโก้เป็นแบบนี้ยังไม่สามารถอ่า add เหรียญเข้า MetaMask ตรงนี้ได้นะครับแต่สามารถ swap ใน Pancake Swap ได้ปกติเลยเออเพื่อนๆก็สามารถเอาสัญญาณตรงนี้นะครับผมย้ำเลยนะถ้าเพื่อนๆมือใหม่ไม่เข้าใจในเรื่องของตัวเหรียญนะครับสัญญาณอะไรเนี่ยมาเอาตรงนี้อันนี้คือสัญญาณตัวเหรียญใหม่นะครับก็กดเข้าไปใน MetaMask นะอ่ะแล้วเกมนี้นะครับผมอ่ะเออได้ได้คืนทุนแล้วก็บวกกำไรมานิดหน่อยแล้วนะเพราะว่าราคาเหรียญมันเพิ่มขึ้นนะครับไอ้ระบบนี้ผมไม่แน่ใจว่าใช้ระบบ Oracle หรือเปล่าที่เหมือนกับ CryptoMine ที่เพื่อนๆเคยเล่นกันอยู่อะไรอย่างนี้นะนี่นะครับอ่ะให้ดูแวบๆให้ดูแวบๆ <laughs> เออเดี๋ยวแอบเข้านะครับแอบเข้าไม่ต้องบอกเพื่อนๆนะครับมันก็มีบางเกมนะครับที่ผมเล่นนะครับแล้วก็ไม่ได้ทำคลิปนะเพื่อนๆก็มันไม่มีอะไรนะครับแล้วผมเห็นช่องอื่นเขาทำกันเยอะแล้วไงเออผมก็ไม่อยากจะทำอ่ะก็เปิดโอกาสให้กับช่องอื่นๆที่เอาไว้ทำคลิปให้คนไปดูของเขาบ้างนะครับเขาเรียกว่าแบ่งปัน เออแบ่งปันคนดูให้กับไปดูช่องอื่นอะไรอย่างนี้นะจะให้ผม <laughs> ทำทำแบบว่าทุกอัน เอ็น เอฟ ที ทุกอันก็ไม่ไหวนะครับเพื่อนๆก็ทุกวันนี้ยังแซวผมเลยนะครับว่าแบ่งเวลาได้ยังไงเออนะเออผมก็ผมก็ไม่เข้าใจตัวเองเหมือนกันเพื่อนๆอ่ะโอเคนะครับราคาตอนนี้อยู่ที่สามบาทนะครับ สามจุดหนึ่งสาม ราคาแบบเออขึ้นมารุนแรงมากนะเหตุการณ์ตรงนี้นะครับเกิดขึ้นจากตัวเกมได้อัปเดตนะครับในรูปแบบของตัวเกม สาม ดี นั่นเองอ่ะเดี๋ยวเราไปดูที่ไปดูในเกมก่อนนะครับอันนี้คือเอ่อ ตัวของเว็บไซต์ไม่ใช่ดิตัวของ YouTube ของ Coin to Fish นะครับจริงๆเกมไอเขาอัปเดตตั้งแต่ยี่สิบหกตุลาแล้วผมได้ดูคลิปนี้ตั้งนานแล้วนะแต่ก็เพิ่งมาทำคลิปให้เพื่อนๆดูตัดสินใจดูนะครับ เกมน่าเล่นมากนะครับ แต่ตอนนี้คือเป็นเป็นในช่วงของ beta ของตัวเกมที่เราได้ดูนะครับ นี่เราจะได้ตกปลานะครับ เดินเป็นตัวกล่องโง่ๆอย่างนี้นะ เออนะครับ ในอนาคตที่เขากำลังจะทำอยู่เพื่อนๆเห็นไหมเออมันเลยทำให้เกิดแบบว่าคนเลยสนใจนะครับเพื่อนๆนี่เพื่อนๆเข้ามาตลาดสามารถซื้อเรือซื้ออะไรได้นะครับ เออนี่ไง แล้วเราก็ไปสามารถนั่งเรือหรือว่าตกตกปลาตรงริมหาดอาจจะได้ปลาไม่ค่อยดีนะครับ แต่เอออาจจะได้ขยะมีมีขยะบ้างมีอะไรบ้าง แต่ถ้าเรา ซื้อเรือหรือเช่าเรือเนี่ยไปตรงกลางทะเลก็อาจจะได้ปลาที่มันมีราคานะครับ นี่เลยนะ เออไปดูกันได้นะครับ ผมถามว่าผมเห็นเกม สาม ดี นี้ผมก็เลยเฮ้ยเออตัวของวัยรุ่นสเปนนะครับ dev ของเกม Coin to Fish คือคือของประเทศสเปนนะเพื่อนๆวัยรุ่นสเปนนะครับผมชอบเรียกเขาอย่างนี้นะวัยรุ่นสเปนก็อุ้ยก็ถือว่า เออน่าสนใจนะครับในการอัปเดตตัวเกมอยู่นะเนี่ยคือเขาก็ใส่ใจแหละ มันมีช่วงหนึ่งที่ตลาดมันดิ่งนะครับ เนื่องจากความเชื่อน่าเชื่อถือแล้วตัวเหรียญมันเออการตลาดอ่ะเขาอาจจะไม่ดีนะครับ แต่ตอนเนี้ยเขาเติบโตแล้วก็เข้มแข็งเพิ่มมากขึ้น ก็เลยเออก็เลยน่าสนใจสำหรับ Coin to Fish นะครับไม่แน่ใจว่ากลุ่มเทเลของคนไทยมียังนะ ถ้าไม่มีเดี๋ยวผมจะลองไปบอก dev นะครับให้สร้างกลุ่มของคนไทยใน Coin to Fish จะได้แลกเปลี่ยนข้อมูลกัน ผมจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าจริงๆเกม เอ็น เอฟ ที อ่ะเพื่อนๆอ่ะก็เล่นมาหลายๆเกมใช่ไหมไม่ว่าจะเป็นคริปโตคาหรือว่าอะไรนะครับ Telegram อ่ะผมรู้สึกว่าก็มีแต่ <laughs> ผู้เล่นหน้าเดิมๆนะครับไม่ผมไม่เคยเจอคนใหม่เลยนะครับแต่ถ้าใครที่เป็นคนใหม่ที่เข้า เอ็น เอฟ ที นะครับก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกกันหน่อยนะเพราะว่าบางทีนะครับคนใหม่เข้ามาเขาไม่มีข้อมูลความรู้ใน เอ็น เอฟ ที นะครับเออเพราะว่าผมไม่ค่อยได้สอนในการแบบว่าลง detail ลึกในการเข้ามาอะไรอย่างเงี้ยเออไอตรงนี้นะครับก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกว่าเอ้ยเพิ่งเพิ่งเริ่ม เอ็น เอฟ ที อ่าวันนี้นะครับหรือว่าเพิ่งเริ่มจากคลิปนี้อันนี้ก็ลองบอกกันหน่อยนะครับเพื่อเออผมจะได้แปะในเรื่องของ Facebook หรือว่า ไลน์ ไว้นะครับให้เพื่อนๆมาปรึกษานะเพราะว่าจะได้ลงทุนนะครับไม่ผิดพลาดไม่อะไรอันนี้ผมก็ขอบอกหน่อยเพราะช่วงนี้ผมเป็นคนใหม่เข้ามาเยอะผมก็เลยไม่รู้ว่าเออเป็นคนใหม่ เป็นคนใหม่คนเก่าหรือว่าคนที่พลาดนะครับเอออันนี้ก็ลองลองคอมเมนต์กันได้นะอ่าโอเคนะครับตรงนี้ก็เราได้ดูในเรื่องของตัว new version นะครับว่ามันจะเป็นยังไงในอนาคตนะอ่ะโอเคนะครับตัวเหรียญก็ตามนี้เลยโออ่ะตรงนี้ผมมีเหรียญอยู่เดี๋ยวไม่แน่ผมอาจจะฝากกลับเข้าไปเปิดไข่นะเพื่อนๆนะโอเคเดี๋ยวเราไปดูในเรื่องของตลาดกันสักนิดนึงนะครับว่าตอนนี้ปลาขายเท่าไหร่นะราคาตอนนี้ก็ผมว่าน่าจะแพงพอสมควรแล้วมั้งเนี่ย ราคาต่ำสุด อืมอุ้ยทำไมถูกจัง <laughs> เอ้ยอย่าไปสุ่มนะครับโอ้ราคาถูกมากผมว่าใช้ระบบอ่า Oracle อ่ะเพราะตอนนั้นผมซื้ออยู่ที่ห้าร้อยแล้วตอนที่ราคาตกขึ้นตกแบบตกลงไป ราคาแบบถ้าจำไม่ผิดผมว่าตกไอ้ตรงนี้อ่ะแถวๆสีแดงเนี่ยราคาปลาตอนนั้นตัวละแปดร้อยนะครับเออเพราะมันใช้ระบบอ่าผมผมพูดผิดหรือว่าอะไรนะ Oracle น่ะเออระบบนั้นอ่ะที่แบบว่าถ้าราคาเหรียญสูงปลาก็จะถูกอะไรอย่างงี้นะแต่ถ้าเพื่อนๆเป็นสายเสี่ยงดวงนะครับก็ไปสุ่มเปิดไข่ได้นั่นเองนะครับมีโอกาสได้แลเออกรณีในการเปิดไข่นะครับอ่ะเดี๋ยวเราไปดูนะ ตอนนี้นะครับตอนตอนแรกแบตเบ็ดอ่ะมันจะมีสี่ สี่คัน แต่ตอนนี้มีอยู่แค่เอ่อสองคันแล้ว ในเรื่องของอาหารกับตัวเบ็ดอ่ะสอดคล้องกันแล้วนะเพื่อนๆตอนแรกนะครับผมใช้เบ็ดห้าแล้วอ่ะได้อาหารมาแค่สองอ่ะมันไม่พอปลานะครับเออตรงนี้ก็คือไข่แรนะครับเจ็ดร้อยนี่วันนี้ผมจะมาเปิดไข่นี้แล้วกันนะครับไม่ซื้อในตลาดหรอกนะครับคอนเทนต์ไงเปิดให้เพื่อนๆดูนะครับเพื่อความเชื่อใจ เพราะเกมนี้ผมรู้สึกว่าได้ดูในเรื่องของตัวอัปเดตหรือว่า new version ไปแล้วอ่ะเฮ้ยเกมนี้มีอะไรให้เราได้เล่นอีกเยอะ แล้วก็ราคาเหรียญห้าบาท ผมว่าอาจจะเป็นทางผ่านโอกาสโตสามบาทไปสิบบาทอะผมว่าแบบน่าจะมีมีมีให้เห็นแน่ๆภายในปลายปีหน้าหรือว่าต้นปีหน้าถ้าตัวเกมออกมาแล้วคนรู้จักกันเยอะนะครับมันจะเป็นเกมคอมมูคอมมือนึงเลยอะเฮ้ยเพื่อนเราเจอเพื่อนที่ออนไลน์แบบเดินเอออาจจะคุยในเกมได้นะครับแล้วก็ชวนกันไปตกปลานะครับพูดคุยกันอะไรอย่างนี้ตกปลาได้ตัวไหนเออแบบปลาตัวนั้นเขาว่าสามารถเล่นได้เยอะมากเลยครับเอาปลาตัวนั้นไปทำอาหารได้เรื่องของ energy นะครับเออผมว่าในตัวเกมน่าจะขาย energy แหละนะเออในการอัปเกรดนะครับอ่ะเดี๋ยวผมขอมาดูว่าเขาลงคลิปอะไรอีกไม่มีแล้วนะมีแค่คลิปเดียวนะครับนี่เขาก็มีเออมีคลิปนี้ มีคลิปนี้อยู่ที่ผมเห็นนี่ในการตกนะครับเนี่ยมันจะเป็นอีกมุมมองหนึ่งนะเขาใส่ใจนะครับผมว่าใส่ใจตอนนั้นผมก็ว่าเขาไปเยอะพอสมควร <laughs> เออผมก็ว่าแบบเฮ้ยเกมไม่ไม่อัปเดตอะไรเลยเหรอวะแบบคือตอนนั้นที่ผมโมโหก็คือการเปลี่ยนสัญญาณเหรียญนะครับเออแล้วผมก็ไม่ได้ขายสัญญาณเหรียญเก่ามันก็หมดหมดโปรโมชั่นแล้วแหละเพราะมันมีช่วงหนึ่งที่ dev เขาเปลี่ยนสัญญาณเหรียญเขาก็ให้เราอ่ะเอาตัวเหรียญเก่าเอาไปขายในราคาที่เขาเปิดนะครับ ศูนย์จุดหนึ่ง หรือว่าราคาสาม สามบาทอะตอนนั้นนะก็ผมไม่ได้เอาไปขายนะครับขี้เกียจนะสามร้อยเหรียญของผมก็เลยปล่อยทิ้งไปไม่เป็นไรนะครับอ่ะเพราะความขี้เกียจของผมแหละนะโอเคนะครับเดี๋ยวเราเอาเอ่อตัวของไอตัวนี้ตัวเงินของเราเข้าไปเลยนะครับเออระบบอีกอย่างหนึ่งที่ผมแปลกใจมากคือระบบอ่าตัวตัวฝากเหรียญนะครับผมหาไม่เจอ <laughs> เออผมแต่ผมเจอตรงนี้นะก็นี่นะครับผมมีอยู่ที่อ่าผมจะเข้ามาหมดเลยโอเคนะจะมาเปิดนะครับนี่แล้วก็เสียค่าแก๊สนิดนึงตอนนี้นะครับเพื่อนๆสามารถถอนได้นะครับเสียค่าฟรี สิบเปอร์เซ็นต์ จะไม่เหมือนแต่ก่อนแล้วนะครับแต่ก่อนคือใช้เวลาทั้งหมดสิบห้าวันใช่ไหมเขาเลยปรับเปลี่ยนเปลี่ยนใหม่ว่าเอ้ยทีนี้เขากินแค่ สิบเปอร์เซ็นต์ ดีกว่าถ้าใครอยากถอนก็เสีย สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยส่วนตัวผมมองว่าดีนะครับเออดีจริงๆอ่ะเดี๋ยวผมขอเอาเข้ามาก่อนแล้วกันนะตอนนี้ผมแนะนำเพื่อนๆนะครับถ้าจะทำธุรกรรมอะไรนะก็ดูค่าแก๊สหน่อยนะครับเพราะ บี เอ็น บี อ่ะเอ่อพุ่งขึ้นนะครับพุ่งขึ้นแรงมากจะไปอยู่ที่เจ็ดร้อยเหรียญละอ่ะตัวนี้ผมเอาเข้ามาแล้วนะครับเรียบร้อยแล้วนะก็มีทั้งหมดแปดร้อยหกสิบนะครับเราจะไปสุ่มไข่กันนะครับเป็นไข่แรนั่นเองก็ขอแบบเออนะขอให้มันแบบดีๆนะครับเออเรียบร้อยละมันก็จะเตือนอะไรเหรียญเข้ามาแล้วเพื่อน <laughs> อ่ะโอเคเปิดที่เผลอผมมันต้องมีดวงมากแหละเพื่อนๆนะครับผมซื้อไปแล้วนะมันอยู่ในหน้าคลังตรงนี้ครับ เออ นี่ไง เออ แล้วอีกอย่างหนึ่ง ผมมาไปซื้อไอ้ไอ้ขนนกนะครับ ไอ้ตรงนี้คือมันเป็นใบเปลี่ยนชื่อนะเพื่อน สามารถเปลี่ยนชื่อได้นะครับสำหรับตัวน้องหอยของเรานะครับ หรือว่าปลา นี่ยิ้มด้วยนะ เออ ไม่ได้เจอกันนาน คิดถึง ผมก็คิดถึงมันเหมือนกันนะครับ อ่ะ เดี๋ยวจะกลับมาเล่นแบบจริงจังแล้ว ผมว่าต้องตั้งเวลาไง เพราะผมชอบลืมเวลา สี่ ชั่วโมงนะครับ อย่างที่ผมทำคลิปให้เพื่อนดูเนี่ย ผมก็ต้องเอ่อบวกไปอีก สี่ ชั่วโมงนะครับ เพื่อให้อาหาร แล้วก็ตอนเช้าให้อีกรอบหนึ่งนะ เดี๋ยวก็ค่อย เออเราก็จะกลับมาเล่นแล้วนะครับ เพราะตอนนี้ผมเคลียร์งานหลักอะไรเบาๆลงไปเยอะ อ่ะ เดี๋ยวเปิดเลยนะครับ ยังไงผมก็ต้องต้องโชคดีอ่ะเพื่อนๆนะครับ เออ เพื่อนๆก็ได้ไปดูที่ผมเปิดคริปโตคาแล้วนะ เปิดกล่องนะครับ เจ็ดสิบห้า นะครับ กล่องละ สองพัน อันนี้ อันนี้กล่องละเท่าไหร่วะ เออเออแป๊บนึง อันนี้เท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยวเราไปดูก่อน ถ้า ถ้ามันไม่แพงมากนะครับ ผมจะเปิดอีกนะ เจ็ดร้อย เจ็ดแปดสอง นะครับ อืม พอๆกันเลย <laughs> พอๆกันเลยนะ เพื่อนเอ้ย โถ่ยแม่งเอ้ย แต่ แต่อันนี้เราเปิดได้ปลาไง ปลามันหารายได้นะครับ แต่ไออุปกรณ์นะมันยัง มันเหมือนซื้ออนาคตอ่ะ อันนี้คิดในแง่ดีนะเพื่อนๆ จริงๆซื้อตลาดอาจจะคุ้มกว่าอีก <laughs> โอเคเปิดเลยครับ เสียค่าแก๊สไหมเนี่ย ไม่ ไม่น่าจะเสียนะ ถ้าเสียก็เกินไป เรียบร้อย โอ้โห โอ้ ทำไมแบงค์ไม่มีโชค เพื่อน เพื่อนแบงค์ โอ้โถ ยิ้ม เฮ้ย เฮ้ย ผมได้นี่มานี่ เอ่อ จะดีใจทำไมอะ คอมมอน เพื่อนจะดีใจทำไม <coughs> เพื่อนๆเห็นปลาที่มันขายในตลาดไหมสองร้อยอ่ะ มันคือไอ้ตัวนี้นะครับ มันคือไอ้ตัวนี้ สองร้อยนะ ผมเปิดไปเจ็ดร้อย อืม เอาสาหร่ายไปกินแล้วกันนะครับ <laughs> ดวงผมแบบมันไม่มีกับเกม เกมแบบที่แบบกาชาจริงๆเพื่อนๆ เดี๋ยวหมั่นไส้นะครับ เดี๋ยวมาเปิดต่อนะ เออ ยังเหลืออยู่นะ ซีซีคายังเหลืออยู่นะเนี่ย <laughs> อ่ะ โอเคนะครับ ก็ตัวของเกมนะครับ ผมก็มีปลาทั้งหมด ห้า ตัวแล้วนะครับ เพื่อนๆจะซื้อกี่ตัวก็ลองคำนวณตัวเงินนะ เออ ขอย้ำอีกหนึ่งครั้งนะครับ สำหรับที่เพื่อนๆดูคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะครับ ผมก็ เอ่อ Coin to Fish คลิปอื่นๆที่เพื่อนดูมาก็ อ่า ผ่านๆไปได้นะครับ เพราะว่าอย่างที่ผมบอกสัญญาณเหรียญนะครับ มันเป็นสัญญาณเก่า แล้วก็มีอัปเดตใหม่ ให้ดูเพื่อนๆดูคลิปนี้เป็นคลิปแรก แล้วก็ลองคำนวณดูนะครับ ถ้าเพื่อนๆคิดว่าตัวเองมีโชคก็เปิดไข่นะครับ ถ้าไม่มีนะครับ ก็ไปซื้อในตลาดดีกว่านะ อย่างที่ผมเปิดเมื่อกี้ เจ็ดร้อยแปดสิบสอง นะครับ ใช้ระบบ Oracle เอ่อ ทีเนี้ยเพื่อนๆก็ลองดูนะครับ ว่าเพื่อนๆเป็นยังไง แต่นี่มันบอกเป็นไข่แรนะครับ แต่ผมอะ อืม ไม่ได้อะ ผมไม่ได้แรจริงๆนะครับ เออ เนี่ย ก็ถูกสุดก็ สามร้อยหกสิบห้า นะครับ ผมว่าใช้งบไม่เยอะนะ เนี่ยครับงบพันเดียวเองนะเพื่อนๆมันมีหลายเกมนะครับที่เอ่องบใช้ไม่เยอะนะครับไม่เกินหมื่นมันก็มีหลายเกมที่สามารถทำรายได้ได้ให้กับเรานะครับผมจะบอกเพื่อนๆนะครับว่าถ้าเรามีเกมเกมหนึ่งที่มันทำให้เรารู้สึกเอ่อทำรายได้กับมันหรือว่าเพื่อนๆชอบมันเพื่อนๆก็ทุ่มเทให้กับมันดีกว่านะครับสักวันหนึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นแบบนี้นะครับราคาพุ่งไป หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับเออบวกขึ้นไปแบบขึ้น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 นะครับ new high แบบไม่รู้จะ high ยังไงแล้วนะครับราคาร่วงมาเท่าไหร่ระบบอ่า Oracle ของตัว Coin to Fish มันก็จะทำงานเองนะครับไม่ต้องสบายไม่ต้องซีเรียสอะไรนะราคาลงนะครับ reward เราก็จะได้มากขึ้นนั่นเองนะแต่ตอนนี้มัน fix ให้เราอยู่ที่สอง reward นะครับต่อการให้อาหารผมยังคิดอยู่ว่าถ้ามันขึ้นไปอีกหกบาท reward ตรงนี้จะถูกล็อกไว้สองหรือเปล่านะครับแต่ใน Telegram ของฝรั่งอ่ะมันบอกว่าต่ำสุดคือสองแล้วแหละแต่ถ้าราคาของเหรียญมันลงไปเท่ากับ ศูนย์จุดห้า สตางค์ไอ้ตรง reward ตรงนี้จะอยู่ที่ประมาณ หกถึงแปด นะครับถ้าตอนนั้นที่ผมเข้ามากดเคลมนะโอเคนะครับก็ประมาณนี้เออไอ้ quest ไอ้ตรงนี้ login รายวันเพื่อนๆก็มากดนะครับได้แอปเปิลหนึ่งลูกนะนะเดี๋ยวผมขออนุญาตนะครับไปทำการแลกเหรียญแล้วก็จะเปิดไข่อีกสักสองฟองนะครับอันนี้ผมหมั่นไส้นะผมอยากรู้ดวงตัวเองเดี๋ยวผมจะไปเปิดหลังใหม่นะครับเพื่อนๆโอเคขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมครับผมรักษาสุขภาพกันดีๆเอาไว้เจอกันในคลิปหน้า See you again next time บ๊ายบายจ้า